สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับ TORQUE ทั่วไทย วันนี้ TORQUE ทั่วไทยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมบรรยากาศความสวยงามของจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ยังคงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมามากมาย ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆแบบนี้ เรามาแวะชมทะเลหมอกสวนดอกไม้เมืองหนาวกันสักหน่อยดีกว่าค่ะไหนๆวันนี้เราก็เดินทางมาจนถึงจังหวัดเชียงใหม่กันแล้ว เราจะพลาดเรื่องราวดีๆกันได้ยังไงล่ะคะ ในวันนี้ TORQUE ทั่วไทยจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักและพูดคุยกับตัวแทนจำหน่ายปั๊มน้ำบาดาล TORQUE ตั้งอยู่บริเวณสามแยกแม่โจ้ในตำบลสันทรายจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ กับคุณโสพลมงคลแสงสุรี เจ้าของร้านป่าโมกการประปา ตามมาเลยค่ะ
ร้านป่าโมกการประปาอยู่สามแยกแม่โจ้ เราค้าขายกับบริษัทซอยฮะมานานแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีได้แล้วครับ ก็ค้าขายกันมาตลอดครับ เรื่องคุณภาพไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ค่อยมีปัญหา คุณภาพนะฮะ แตกต่างกับยี่ห้ออื่นก็คือไฟตก นะฮะ TORQUE ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะฮะ ไฟตกเนี่ยมันจะมีปัญหา เรื่องมอเตอร์เอ่ยเรื่องตู้ control เอ่ยมันจะมีปัญหาครับ การเคลมการรับประกันของ TORQUE รับประกันหนึ่งปีเต็ม วัสดุอันไหนเสียเราเปลี่ยนให้ทุกอย่างครับ ช่างส่วนมากเขาใช้ TORQUE เพราะว่าหนึ่งราคาถูก สองคุณภาพดี สามสินค้าชื่อเสียงโด่งดังแล้วครับ ทั่วประเทศใช้แต่ TORQUE ครับ ถ้าสนใจ TORQUE ก็ติดต่อร้านป่าโมกการประปาได้ครับ
เราไปพบกับอีกหนึ่งร้านคุณภาพมาตรฐานเยี่ยม ตัวแทนจำหน่ายปั๊มน้ำบาดาล TORQUE ที่พร้อมให้คำปรึกษา ดูแลลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำ ติดตั้งระบบน้ำที่ร้านมนตรีวอเตอร์ปั๊มค่ะ
บริษัทมนตรีวอเตอร์ปั๊มตั้งอยู่ตรงมุมสี่แยกข่วงสิงห์ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรก็เข้ามาทักทายแวะเวียนพูดคุยกันได้นะคะ ที่ร้านจัดจำหน่ายสินค้าบริษัทมี สอง บริษัทก็คือมนตรีแมชชีนทูลแล้วก็มนตรีวอเตอร์ปั๊มค่ะ มนตรีแมชชีนทูลก็จัดจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องมือช่างเครื่องมือเกษตรค่ะ โม่ปูนค่ะ ส่วนมนตรีวอเตอร์ปั๊มก็จะจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับปั๊มน้ำค่ะ สินค้าปั๊มน้ำ TORQUE นะคะ เกินคาดมากค่ะ ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ สินค้าเป็นที่น่าพอใจค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ สินค้ามีการรับประกันเป็นอย่างดีค่ะ มาตรฐานอิตาลีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะภูมิภาคของทางภาคเหนือเรานะคะ ทางบนดอยเนี่ยส่วนใหญ่ในการสูบน้ำเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าสินค้าปั๊มน้ำของ TORQUE เนี่ยสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ แล้วก็ตอบโจทย์ การใช้งานของลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะทำให้การขายสินค้านั้นง่ายขึ้นค่ะ ลูกค้าทุกคนนะคะที่เข้ามาซื้อสินค้าปั๊ม TORQUE ในบริษัทของมนตรีวอเตอร์ปั๊มค่ะ หลังจากที่คุณได้ซื้อปั๊มน้ำเข้าไปแล้วนะคะ คุณก็จะได้การรับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในการรับประกันนี้ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ ในตัวของสินค้าของ TORQUE ของเราอะค่ะ เนื่องจากมีมาตรฐานของอิตาลีแล้วก็ตัวเพลาเนี่ยที่เป็นเพลาสแตนเลสใบพัดทองเหลืองเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแล้วค่ะ ทางร้านเรายังมีศูนย์ซ่อมนะคะ สามารถเข้ามารับบริการได้เลยค่ะ ยังไงก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวสินค้าของ TORQUE ค่ะ สินค้า TORQUE เป็นสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ ทางร้านมนตรีวอเตอร์ปั๊มรับประกันแน่นอนค่ะ ปั๊มน้ำ TORQUE ทนแกร่งแรงจัด มนตรีรับประกันค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งร้านตัวแทนจำหน่ายปั๊มน้ำบาดาล TORQUE ที่เปิดให้บริการมากว่า สามสิบ ปี ตั้งอยู่ในเขตอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่
ปั๊มน้ำ TORQUE นะครับ ข้อดีก็คือของเขาเนี่ย มีแรงดันน้ำที่แรงครับผมทำงานสม่ำเสมอตลอดอายุการใช้งาน ด้วยใบพัดที่เป็นใบพัดทองเหลือง แกนเพลาสแตนเลสครับ ทำให้ปั๊มน้ำ TORQUE เนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอย่างมีสวิตช์ควบคุมแรงดันอัตโนมัติครับที่ทำให้การตัดต่อเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการทำงานเนี่ย smooth ขึ้นครับผมทำให้มีเสียงเงียบกว่ายี่ห้ออื่นนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมดปัญหาเรื่องเสียงรบกวนแน่นอนครับผม สินค้ามีมาตรฐานใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคาเบาลดต้นทุนได้เยอะครับผม ประสิทธิภาพมาเต็ม ปั๊มน้ำ TORQUE ทนแกร่งแรงจัด
และก่อนที่เราจะเดินทางกลับ ทอล์คทั่วไทยจะพาคุณผู้ชมตามไปดูการทำงานของช่างขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ทีมช่างเทคนิค หจก.เสรีภู่พิสิทธิ์ คุณวิษณุอุบนานกันค่ะ
ตั้งแต่มาฮู้จาก TORQUE นะครับได้ประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับก็เริ่มใช้งาน TORQUE มาโดยตลอดนะครับผมตอนนี้ก็ลง TORQUE มาโดยตลอดนะครับเพราะว่าปั๊มบาดาล TORQUE แตกต่างจากปั๊มบาดาลอื่นคือ ทนกระแสไฟตกนะครับผมมีรับประกันหนึ่งปีนะครับผมหลังจากขุดเจาะเสร็จนะครับผมใช้ปั๊มบาดาล TORQUE ลงนะครับ คุณสมบัติดีนะครับน้ำออกแบบเต็มเต็มกล้องสม่ำเสมอครับผมในขณะที่ไฟตกนะครับปั๊มยี่ห้ออื่นจะกินแอมป์กินกระแสขึ้นนะครับแต่ TORQUE ข้อดีก็คือแอมป์จะลดตามนะครับผมอันนี้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ไฟตกครับผมปั๊มบาดาล TORQUE ครับ ปั๊มน้ำบาดาล TORQUE ทนแกร่งแรงจัด
เป็นยังไงกันบ้างคะ การเดินทางของเราในทริปนี้ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะค่ะ ในวันนี้ทอล์กทั่วไทยต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับทริปนี้ สวัสดีค่ะ